ครับสวัสดีครับผมเล็กเกษตรมือใหม่นะครับก็พอดีว่ามานั่งคิดนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้ มีการทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของต้นองุ่นที่กำลังจะออกดอกนะครับที่เป็นพันธุ์ ตัวใบคานัวนะครับเดี๋ยวขอหมุนกล้องนิดนึง ครับจากที่ ได้เสนอไป ได้นำเสนอไปเมื่อคลิปที่แล้วในเรื่องของ องุ่นนะครับที่กำลังจะออกดอกนะครับที่ว่าออกมาหลายช่อเลยผมก็มานั่งคิดนะว่า เราจะ นำเสนออย่างไรดีนะครับอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็น การเจริญเติบโตนะครับขององุ่นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ การดูแลนะครับว่า ในแต่ละ ที่ตั้งแต่เริ่มออกดอกขึ้นมานะครับจนกระทั่งคิดว่าน่าจะถึงช่วงที่เป็น ลูก ที่เป็นเริ่มจะออกลูกติดลูกครับนะ ว่าเราดูแลอย่างไรนะครับเพื่อจะให้ เพื่อนๆนะครับได้ศึกษากันนะครับถือว่านะเป็นอะไรนะ มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับว่า ในตั้งแต่ องุ่นเริ่มที่จะ ออกดอก นะครับเริ่มตั้งแต่ออกดอกเนี่ยจนกระทั่งติดลูกเนี่ย นะครับเรามีการ ใช้ นะครับ สาร กำจัดแมลงหรือปุ๋ยอย่างไรบ้าง นะครับเพื่อเป็นการ ศึกษาด้วยกัน นะครับก็เลยคิดว่าผมจะต้องมีการตัดต่อคลิปและว่า จะทำยังไงนะตั้งแต่เริ่มแรกนะครับว่าให้ เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับในช่วงหลังจากที่ผมได้ออกคลิปไปนะก็ได้มีการ ฉีดพ่นนะครับ ไตรโคเดอร์มา ผสมน้ำนะครับฉีดไปหนึ่งรอบ แล้วก็ มีการ ให้ ปุ๋ย แล้วก็ ปุ๋ยทางใบแล้วก็ตัว บิวเรียเมทาไลเซียม นะครับ ด้วย นะครับแต่ให้คนละช่วงกันนะครับให้ตั้งแต่เมื่อก่อน ทำคลิปนี่ก็มีประมาณสัก1 สัปดาห์นะครับไม่ถึงดิประมาณสัก4 วันนะครับสัก4 วัน นะครับก็มีการฉีดไตรโคเดอร์มาไป1รอบนะครับก็มาดูกันว่าหลังจากนี้ไปนะครับ เรามีการดูแลยังไงบ้างจนกว่ากระทั่ง ต้นองุ่นเองเนี่ยได้ ติดลูกนะครับ ก็ถ้ายังไงก็ลองติดตามชมดูนะครับเป็นการตัดต่อนะครับจนกว่าจะออก ติดลูกกันนะครับ ครับในเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเราได้ใส่ ฉีดพ่นตัวไตโคเดอร์มาไปนะครับก็ ประมาณสัก4วันนะครับก็ สมควรว่าน่าจะ ใช้ ตัว บิวเรียเมทาไลเซียมนะครับตัวของไตโคเดอร์มาเนี่ยเราไว้สำหรับ ฆ่าเชื้อราที่ไม่ดีนะครับเชื้อราที่ทำลายต้นไม้นะครับที่ทำลายต้นองุ่น นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จริงๆก็ไม่อยากให้เห็นชื่อเนาะเดี๋ยวจะเป็นการโฆษณานะครับอันนี้เป็นตัว เมทาเลเซียมบิวเรียเมทาเลเซียมนะครับก็ ใช้สำหรับ ป้องกันนะครับป้องกัน หรือกำจัดนะครับตัวที่เป็นไรแดงนะครับเพลี้ยไฟไรแดงที่เมื่อ ที่ ลูกที่ออกมาคราวที่แล้วเนาะเราเจอปัญหานะครับคราวนี้ออกดอกมานะครับก็สังเกตดูว่าดอกนี้ยังสมบูรณ์อยู่ นะครับไม่มีรอยสีดำเนาะที่แล้วก็ประมาณสัก 7-8 วันแล้วก็คิดว่าเราน่าจะสมควรที่จะใช้อีกหนึ่งรอบนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ในนี้บอกอัตราส่วน1 1อะไรนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง50 กรัม50 กรัมต่อ น้ำ20 ลิตรอันนี้ผมใช้ประมาณ1 ลิตรนะครับก็ประมาณสัก ใช้ประมาณสัก เศษ1/4ช้อนนะครับเศษ1/4ช้อน โต๊ะนะช้อนกินข้าวนะครับ จะใส่ยากนิดหนึ่งนะครับก็ใส่ลงไป มันเป็นผงนะครับก็บางทีก็จะมีปัญหาเรื่องของการ ที่จะ อุดตันได้นะครับแต่เราก็ใช้ไปก่อนนะครับใช้ไปก่อนมันจริงๆแล้วน่าจะใช้ตัวที่เป็นน้ำจะดีกว่านะครับ ป้ากำลังทำคลิปดู นะครับก็ใส่ไปแล้วนะครับใน1/4ช้อนนะครับช้อนกินข้าวนะต่อน้ำ1 ลิตร แล้วผมจะใส่ตัวนี้ไปอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็นจุลินทรีย์เหมือนกันอันนี้สำหรับบำรุงนะครับ บำรุงให้ต้น ให้ใบและยอดแข็งแรงนะครับก็จะเป็นตัวจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวบวกกับ น้ำมะพร้าวนะครับที่ได้ทำไปนะครับก็ใส่นิดเดียวนะครับก็ประมาณสัก แค่นี้พอนะครับประมาณสัก ถ้าเปรียบเทียบก็ประมาณสักเท่าไหร่ล่ะ1 ซีซีนะครับ1-2 ซีซีก็ได้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเขย่ากันนะครับ นี่ครับ เขย่าให้เห็นกัน จริงๆแล้ว ผมอยากจะต้องการจะใช้ไอ้นี่อันนะ เขาเรียกอะไรน้ำขี้เถ้า นะครับน้ำด่างขี้เถ้าแต่บังเอิญว่าอยู่ที่บ้านนะไม่ได้เอามานะครับที่นี่ก็หมดแล้วจริงๆก็จริงๆก็อยากจะใช้นะครับแต่ไม่มีนะครับ เราผสมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ทำการฉีดพ่น นะครับ ฉีดพ่นไปได้เลย ครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ทำให้สาธิตให้ดูนะครับไม่ค่อยถนัดนะครับอีกมือหนึ่งจับนะก็เลยถ่ายไม่ดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันอีกทีนะครับในครั้งต่อไปครับ ครับก็ผ่านมาได้นะครับตั้งแต่วันที่เราใส่ ตัวบิวเรียเมทาไลเซียมนะครับตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับก็ได้เวลาประมาณ4วันนะครับก่อนหน้านี้พอดีว่าผมนะไปพาลูกไปเที่ยวอยุธยา นะครับก็กลัวว่าจะกลับมานะครับให้ ฉีดตัว ไล่แมลงนะครับเป็นตัว อะไรนะยาฉุนนะครับยาฉุนที่ทำเป็น ผสมกับ เหล้าขาวแล้วก็น้ำส้มสายชูน้ำพริกแกง นะครับพอดีว่ากลัวว่าจะกลับมาไม่ทันนะก็เลยใส่ฉีดพ่นไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้ว นะครับเพิ่มเติมด้วย แคลเซียมโบรอนอีกตัวหนึ่งผสมน้ำนะครับ1 ซีซีแล้วก็ ไม่ใช่ผสมน้ำ1 ลิตรนะครับส่วนต่ออัตราส่วนนะครับ1 ลิตรแล้วก็ตัวที่เป็นแคลเซียมโบรอนกับตัว ยาฉุนนะครับประมาณ1 ซีซีนะครับผสมกันแล้วก็ฉีดพ่นนะครับกลัวจะกลับมาวันนี้กลับมาไม่ทันนะครับก็เลยมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูกันนะครับก็ มีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นนะครับดอกก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับสังเกตดูว่า ดอกเนี่ย ไม่มีอะไรนะ ไม่มี รอยที่เป็น เพลี้ยไฟแดงๆนะครับดำๆไม่น่ามีนะครับตอนนี้ผมว่ารอการ อะไรนะ ให้ดอกบานแหละรอดอกบานเนาะว่าจะได้เรื่องยังไงบ้างนะครับวันนี้พอดีว่าก็กลับมาทันนะแต่เราก็ไม่ได้ใส่แต่เพราะเราใส่ไปเมื่อวันศุกร์และฉีดพ่นไปเมื่อวันศุกร์นะครับนี่อันนี้เป็นคราบที่เป็นตัวบิวเรียก็ยังมีติดอยู่บ้างนะครับก็ ถือว่าน่าจะโอเคนะครับน่าจะโอเคสำหรับวันนี้นะครับนอกจากการเราที่มาอัปเดตให้ดูนะครับจากที่ อะไรนะ จากที่เราเติมไปเมื่อฉีดพ่นไปเมื่อวันศุกร์แล้วนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็ประมาณ นะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์4วันนะครับ หลังจากนั้นมาเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็เติมแล้วก็ ให้ปุ๋ยทางดินนะครับวันนี้เราให้ปุ๋ยทางดินนะครับก่อนที่จะ ฉีดนะครับผมก็เลยมาก่อนที่จะฉีดน้ำนะก่อนที่จะรดน้ำนะก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับการเจริญเติบโตหลังจากนั้น4วันก็ มีองุ่นมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับที่ดีรู้สึกน่าจะโตไวขึ้นนะครับก็ดอกมีแทบทุกช่อนะครับเล็กๆก็นี่ เพิ่งจะ เห็นนะครับเพิ่งจะเห็น นะครับก็วันนี้เราได้ จริงๆผมใส่ปุ๋ยไปแล้วล่ะ <laughs> นะครับใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับยังไม่ได้รดน้ำเดี๋ยวจะรดน้ำนะครับก็จะเป็น ปุ๋ย อินทรีย์นะครับที่เป็นขี้ไก่กับขี้วัวอัดเม็ดนะครับใส่บำรุงนะครับลำต้นที่จะขึ้นมานะครับแล้วก็ บำรุงดอกด้วยนะครับก็มีขี้วัวอัดเม็ดแล้วก็ขี้ไก่อัดเม็ดแล้วก็เป็นปุ๋ยเคมีนะครับที่เป็นธาตุรองนะครับเป็นแมกนีเซียมกับแคลเซียมนะครับผสม ใส่บ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ คิดว่าองุ่นก็ต้องการอาหารสำหรับไปหล่อเลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกหรือใบนะครับก็วันนี้ผมให้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ดอกเริ่มจะบานนะครับผมก็ หรือติดลูกปุ๊บเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นสูตร13 13 24เพื่อจะบำรุง ตัว ลูกนะครับลูกนะตอนนี้ยังไม่ได้ติดลูกแล้วก็บำรุงลำต้นให้แข็งแรงใบให้งามนะครับดอกให้ใหญ่ก่อนนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับแล้วมันจะมีอะไรนะตัว น้ำขี้เถ้านะครับน้ำด่างขี้เถ้าเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาใส่กันนะครับรอบนี้ก็ประมาณนี้ครับ ครับก็ เรามา ดูนะครับก็มีการฉีดนะครับฉีดกันจริงๆนะครับไม่ได้บอกว่าฉีดแต่ไม่ได้ฉีดนะอันนี้คือฉีดจริงๆเลย นะครับ พอดี เราซื้อขาตั้งกล้องมาใหม่ด้วย <laughs> นะครับก็ คราวที่แล้วเรามีปัญหาเรื่องของการ อะไรนะสาธิตในการฉีดเนาะเพราะว่าอีกมือหนึ่งก็ฉีดอีกมือหนึ่งก็จับกล้อง
มือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์
มันก็เลย ไปไม่ได้เลยนะครับก็
Chaos
เราก็จะฉีด นะครับให้ทั่ว เลย ทุกช่อนะครับ ทุกช่อ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตามผลกันอีกทีนะครับว่า ผลของการ เราฉีดบ่อยๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับมาศึกษาร่วมกันนะครับมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอีกประมาณสักวันนี้วันอะไรวันพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณวันไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์เราจะมาเจอกันอีกรอบหนึ่งครับประมาณนี้ครับ ครับก็ผ่านไปนะครับ4 วันสำหรับ ต้นองุ่นที่เราดูแลอยู่ตอนนี้ดอกเริ่มจะบานแล้ว นะครับนี่บาง ก็เป็นบางดอกนะไอ้บางช่อนะครับอันช่อพวกนี้นะบานและอันนี้ช่อนี้กำลังจะเริ่มจะบาน คิดว่าประมาณสัก1 สัปดาห์ นะครับคิดว่าประมาณสักอีกสัก1สัปดาห์เนี่ยก็น่าจะบานหมดแล้วก็ ดอกที่บานเนี่ยก็น่าจะเห็นการ ติดลูกบ้างแล้ว นะครับจริงๆผมก็ทำคลิปมาเยอะอยู่นะครับหลายวันทีเดียวตั้งแต่วันพุธ นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็ คิดว่านะครับก็วันนี้ได้รอบที่จะ ฉีด นะครับฉีดตัว บิวเรียเมทาไลเซียมนะครับก็ผสมไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้ แต่ไม่รู้ว่านะครับเดี๋ยวตอนฉีดเนี่ยผมอาจจะถ่ายทำไม่ได้นะครับตอนฉีดแต่ว่าผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ นะครับ เรียบร้อยเลย นะครับอันนี้นะครับเป็น วันนี้ฉีดถังใหญ่เพราะว่า วันนี้จะต้องฉีด พวก ของในสวนด้วยนะครับของในสวนด้วยก็จะมีทั้งหมดเนี่ยมีตัวบิวเรียเมทาไลเซียม1ตัวนะครับตัวนี้แล้วก็เป็น ตัวแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอน นี่ครับ1ตัว แล้วก็เป็น อันนี้จะเพิ่มเติมด้วย ฮอร์โมนนมสดนะครับแล้วก็ฮอร์โมน น้ำซาวข้าวบวกกับน้ำมะพร้าวนะครับใส่ไปไม่เยอะครับใส่ไปนิดเดียวนะเพราะว่าเราใส่หลายตัวเพื่อที่จะบำรุง ต้นอื่นด้วยนะครับเพราะว่าเรามีพุทราอีกนะครับที่จะ ต้องลดต้องฉีดบำรุงนะครับก็ทีเดียวเลยนะครับก็คงตอนฉีดคงไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับแต่มาฉีดแน่นอนนะครับ ครับหลังจากฉีดบิวเรียมาเมทาเลเซียมนะครับแล้วก็ สิ่งต่างๆเนาะหลายอย่างวันนี้นะครับก็ ฉีดเรียบร้อยแล้วผมก็เลย มารีวิวให้ดูกันนะครับว่า ได้มีการฉีดเรียบร้อยแล้วจริงๆนะครับก็ถ้าดูจาก ทรงของ ต้น ช่อองุ่นนะครับช่อของดอกองุ่นเนาะก็ เริ่มที่จะบางช่อเนี่ยเริ่มที่จะ บานแล้วนะครับเริ่มที่จะบานแล้วคิดว่า น้องๆที่เขาเริ่มโตก็น่า จะไม่เกินสัปดาห์นะครับไม่น่าจะเกินสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์หน้าสิเพราะวันนี้วันอาทิตย์นะครับก็น่าจะบานหมดแล้วนะครับ ก็ เราคิดว่า นะน่าจะมองเห็นแหละว่า อีกสัก1สัปดาห์นะดอกที่บาน เนาะดอกที่บานประมาณนี้ จะน่าจะต้องเห็น ลูกอ่อนๆนะ ลูกอ่อนๆ ติดช่อนะครับก็ถ้ายังไงแล้วอีกสัก1ช็อตนะครับเราก็จะ ทำการ นะออกมารีวิวให้กับเพื่อนๆดูนะครับคิดว่าไม่เกินตีซะไม่เกิน10วันเนาะ น่าจะได้ เผยแพร่ได้นะครับก็ประมาณนี้ครับรอดูอีกสัก1สัปดาห์ก็แล้วกันหรือว่าเดี๋ยวสัก4วันนะ4วันมีการเติมมีการฉีดพ่นนะครับสาร อะไรนะตัว ชีวพันธุ์นะครับต่างๆเนี่ย นะครับก็เราจะมาอัปเดตอีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับก่อนที่จะ เจอกันอีกสัก7วันนะครับ ครับก็ผ่านไป4วันนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับวันนี้วันพฤหัสอาทิตย์จันทร์อังคารพุธ พฤหัสนะครับหลังจากที่ เราได้เห็นดอกองุ่นบางช่อเนี่ย นะครับบานแล้ว นะครับ วันนี้เรามา4วันเนี่ย ปรากฏว่า ตอนนี้ องุ่นของเราเนี่ยเริ่มเห็นลูกอ่อนแล้วนะครับจะเห็นว่าติดลูกแล้ว คิดว่า รอบนี้เป็นรอบน่าจะ ประสบความสำเร็จนะครับในการ ดูแลนะครับองุ่นตั้งแต่เริ่ม ออกดอกนะครับเริ่มผลิดอกจนกระทั่ง มีลูก นะครับมีลูกนะครับติดลูกคราวนี้หลังจากนี้ไปนะเราก็คงจะมาดูกันอีกทีนะครับว่า ลูกเนี่ยที่ติดมาแล้วเนี่ยนะครับเราจะดูแลให้มัน เจริญเติบโตได้ดีแค่ไหน นะครับส่วนวันนี้เองเนี่ย ผมคงไม่ต้องถ่ายนะครับช่วงที่เราดูแลนะครับแต่จะบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าเราจะใช้ เป็นตัว ยาฉุนนะครับยาฉุนผสมกับน้ำด่างขี้เถ้า แล้วก็เป็นแคลเซียมโบรอนนะครับเพื่อที่จะบำรุงทั้งอะไรนะ ดูแลตั้งแต่ ไล่แมลงนะครับแล้วก็บำรุง ดอกแล้วก็ผลอ่อนที่เกิดขึ้นด้วย นะครับก็คาดว่านะครับเดี๋ยวคลิปเนี้ยเดี๋ยวปล่อยได้แล้วนะครับแล้วก็เราก็มาติดตามนะครับดูอีกทีนะครับในคลิปถัดไปนะครับว่าองุ่นที่เรา ดูแล นะครับเริ่มตั้งแต่ตอนที่ถ่ายเลยเนาะตั้งแต่เริ่ม ออกดอกมานะครับออกดอกมาจนกระทั่ง เริ่มติดลูกแล้วเนี่ย นะครับ อันดับต่อไปก็คือ นะครับคลิปหน้าเรามาดูกันว่า ลูกองุ่นเนี่ยที่เราดูแลนะครับจะโต ได้แค่ไหนนะครับผมคงอัปเดตให้ดู นะครับเป็นระยะระยะไปนะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ การติดตามนะครับการกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับ ผมเองนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีเทคนิคดีๆนะครับก็ยังยินดีเหมือนเดิมที่จะ แลกเปลี่ยนความรู้นะครับหรือว่าท่านใดนะครับมีเทคนิคอะไรบอกกล่าวกันนะครับได้ ใน ช่องทางได้เลยนะครับก็ยินดี รับฟังนะครับแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับในครั้งต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ